สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ครูจะท่องบทอาขยานทำนองเสนาะกาดำผู้แต่งนะคะ นายแก้ว เชิญรับฟังได้เลยค่ะ กาเอ๋ยกาดำรู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเพื่อแผ่ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้อง ร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อม พร้อมรัก น่ารักน้ำใจกระไรนะ การเผื่อแผ่แน่พ่อหนู จงดูกา มันโอบอารีรัก ดีนักเอ่ยขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ